ตัวนี้ก็ไม่ใช่สีออร์แกนิก ช่างคะช่างคะที่นี่มีสีย้อมผมแบบออร์แกนิกไหมคะ
ไม่มีค่ะทางร้านมีแค่กึ่งออร์แกนิกอะค่ะถ้าเป็นออร์แกนิกจริงจะอยู่ในไม่นานถ้าเป็นกึ่งออร์แกนิกจะอยู่ได้นานกว่า
แล้วสีออร์แกนิกอะค่ะถ้าทำไปแล้วอยู่ได้นานไหมคะ
มันอยู่ได้นานนะคะถ้าใช้แชมพูรักษาสีอะค่ะแต่ถ้าใช้แชมพูทางการแพทย์แล้วก็ทั่วไปอะค่ะพวกกระจัดรังแคจะหลุดไวแล้วถ้าลงคลอรินแล้วก็ลงน้ำทะเลจะหลุดไวเลยค่ะ
อ๋อสีย้อมผมแบบออร์แกนิก100%ไม่มีใช่ไหมคะ
ทางร้านสีออร์แกนิก 100% ไม่มีค่ะมีแค่กึ่งออร์แกนิกลูกค้าสนใจทำเลยไหมคะ
ทำค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
มีสีไหนแนะนำได้บ้างคะพี่
สนใจอยากได้สีประมาณไหนคะ
เอาสีน้ำตาลก็ได้
ถ้าไม่ค่อยเซ็ตผมค่ะแนะนำเป็นสีพวกธรรมชาติจะดูแลง่ายแล้วก็แต่งตัวง่ายถ้าจะให้แต่งตัวง่ายเดี๋ยวจะออกเป็นโทนนี้ค่ะจะแต่งตัวง่ายเราไม่ต้องเซ็ตเยอะค่ะ
มี